อ๋อละครเหรอคะ
เออละคร
บ้าเหรออย่างนั้นก็รวยตายเลยไม่มีค่ะก็จะมี
เออ
ทางช่องจะพิจารณาว่าอายุการทำงานของเรามาถึงจุดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
จะขึ้นตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็แล้วแต่คนว่าตกลงกันไว้ยังไงหรือว่าทางช่องจะพิจารณาแบบไหนซึ่ง
อืม อืม
อย่างปีนี้
เออ
เราไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเลยอันนี้ไม่บอกหรอก
ขึ้นไหมคะ
เออปีนี้มีขึ้นมาสักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
<laughs> คือ ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะค่ะก็คือขึ้นตามความเหมาะสมแล้วก็
อืม อืม
อยู่มา5ปีแล้วเนาะมันก็ถึง วาระแล้วล่ะค่ะที่แบบว่า
อันนี้ในสัญญาแบบว่าขึ้นทุกปีหรือว่าแบบ
ไม่ค่ะก็คือแล้วแต่ทางช่องพิจารณาด้วย
อืมคนเห็นว่างานเราช่วงนี้ละครแบบติดกันค่าตัวอาจจะแบบขึ้นสูงอะไรอย่างงี้
โอ้โฮไม่ขึ้นหรอกค่ะก็เท่าเดิมตลอดนั่นแหละอยากให้แบบว่าเรียกใช้งานแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบห่างหายนิดหนึ่งเพราะว่าเบลถ่ายละคร2เรื่องไงคะ
อืม
อืม
อืมแล้วอีเวนต์ล่ะคะตัวอีเวนต์ขึ้นเออ
ขึ้นด้วยไหม
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นเท่าเดิมเนี่ยแหละ
เบลเรา
อ๋อ
อืม
ข่าวไปอย่างนี้แบบกลัวคนจะแบบว่าเอ้ยค่าตัวสูงจะไม่ค่อยกล้าจ้างอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
จ้างมาเถอะค่ะ <laughs>
คือขึ้นแค่แบบค่าตอนละครเท่านั้น
อันนั้นใช่อันนั้นก็เป็นแบบตามผู้ใหญ่ตามทางช่องพิจารณาค่ะส่วนถ้าเป็นแบบค่าตัวส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขึ้นน่ะ
อืม เออเหมือนขึ้นพอค่าตัวละครขึ้นก็เหมือนแบบขึ้นแท่นเป็นแบบเบอร์ต้นๆอะไรอย่างงี้เลย
เออ งงเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยมันก็อย่างที่บอกก็คือแล้วแต่ว่า
อืม
ทำงานมานานเท่าไรแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เทียบรุ่นพี่ได้เลยไหมคะตอนนี้ค่าตัว
อืม ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ <chuckles> ยังเป็นน้องอยู่
อย่างช่วงนี้ก็งานแน่นเลยไหมคะเบลละคร
<chuckles> ก็ส่วนมากจะเป็นถ่ายละครค่ะมีโฆษณาบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าจะเน้นที่ละครเกือบๆ7วันน่ะค่ะอืม
อืมอืม7 วันเลย อืม ไม่มีเวลาไปแบบพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ช่วงนี้ก็ต้อง ทำงานไปก่อนนะคะ <chuckles> ก็จะเที่ยวแบบช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ช่วงที่ทุกคนหยุดกันแบบเนี้ยที่เรามีวันหยุดเหมือนคนอื่นก็จะได้เที่ยว
ก็เลยไม่ว่างจนถึงขั้นแบบไปงานวันเกิดพี่เวียไม่
ค่ะ
อ่า
ได้
เหรอหนูไม่ทราบด้วยว่าเขามีงานอ๋องานบุญหรือเปล่า
งานบุญใช่
งานบุญงานบุญ
เออไม่วันนั้นถ่ายละครค่ะ
เห็นว่าพี่เขา
แต่เขามีบอก
ชวนไหม
ชวน
มาบ้าง
คะ
ด้วย
ไหมคะชวน
ก็คือเหมือนคือพี่เขาก็ชวนทุกคนนั่นแหละว่าแบบถ้าใครว่างก็อยากให้ไปร่วมเพราะว่ามันเป็นงานบุญมันก็เป็นงานที่ดีอะไรแบบเนี้ย
อืม
แอบเสียดาย
เขาชวนเรามาทางตรงไหมคะแบบว่าโทรมาเราโดยตรงอะไรอย่าง
ไลฟ์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นว่าเออไปนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นการแบบบอกให้ฟังอะไรอย่างงี้มากกว่า
งี้ไหม อืม อืม
เสียดายไหมคะไม่ได้ไปร่วมทำบุญด้วยกันเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าเบลก็2วันถัดไปเบลก็ไปงานบุญของเบลเองด้วยที่ plan ไว้แบบนานมาก
เออ
ค่ะ
แต่พี่เวียน้อยใจไหมเอ่ย
น้อยใจเรื่อง
ไม่ไป เราไม่ไปงาน
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะอืม
ไม่เจอกันนานแค่ไหนล่ะคะกับพี่เวีย
โอ้โฮไม่ได้นับค่ะ
แสดงว่า
<laughs> ไม่ได้แบบโฟกัส
แสดงว่ามีระยะเวลา
ก็มีค่ะใช่
ก็ พี่เวียยังชวนเลย
ตั้งแต่ต้นปีคือยังที
ยังชวนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นี้หรือเปล่าไปเที่ยวกันอะไร
<chuckles> ไม่มีค่ะช่วงนี้ก็เนาะทั้ง ละครทั้งเรียนด้วยแบบรีบทำเล่มให้จบภายในปีนี้ด้วยค่ะ อืม
อ่ะ
พี่เบลค่ะแต่ก็มีแฟนคลับบอกว่าแบบเวลาเราว่างเนี่ยเราก็แบบควงกันไปต่างจังหวัดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ว่างตอนไหนอะ <chuckles> ไม่มีหรอกค่ะไม่ได้ไปไหนเลยใช่
ไปบ้างหรือเปล่าคะ
เพราะว่าเนาะเดี๋ยวนี้คือแอบไปไหนมาไหนมันได้เหรอถามหน่อยมันก็ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เหมือนสื่อมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือถ้าไปก็บอกไปไม่ไปก็บอกไม่ไปก็ตามเนี้ยแหละ
ใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะพอโดนจับตา
เออ
ไม่ยากหรอกค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนั่นแหละว่าเราจะแบบว่าเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าจริงใจเราอะไรอย่างงี้ก็ไม่ยากหรอก
อืม
ได้กลับมาคุยกันมากบ่อยขึ้นไหมคะช่วงนี้ช่วงหลัง
ไม่ <laughs>
เหมือนไม่ได้ติดต่อกันเลยไหมคะช่วงหลังไม่เห็นเลย
ค่ะก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็มีคุยเรื่อยๆค่ะมีคุยบ้าง
เหมือนว่าคนจะมองว่าความสัมพันธ์นับวันยิ่งห่างแบบว่าไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
อืม ก็งานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างด้วยค่ะ